พบกับอาจารย์กิตติยานะคะ วันนี้เราจะพบกับหัวข้อ ซึ่งเป็นคำถามที่ลูกค้าค่ะมักจะถามบ่อยๆเหมือนกันว่าระหว่างว่า คุณกับเขาเนี่ยใครรัก ใครมากกว่ากันค่ะ จากไพ่3กองนะคะ กองที่1กองที่2กองที่3ค่ะ ให้คุณทำสมาธิตั้งอธิษฐานจิตเลือกไพ่มา1กอง หรือเลือกจากหินที่รู้สึกดึงดูดใจคุณค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาพบคำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ คนเลือกกองที่1นะค่ะ อันนี้เราจะเป็นดูตัวเขาก่อนนะ ค่ะ ว่าเขาว่าเป็นยังไง เท่าที่ดู เขาเองนะคะ อาจจะเป็นเหมือนไพ่ทริกกี้นะค่ะ ก็แสดงว่าบางครั้งเขาก็อาจจะมีวอกแวกบ้าง หรือเป็นคนที่บางครั้งทำอะไรมีลับลมคมใน บางครั้งก็อาจจะมีไป คบซ้อนอะไรคุยกับคนอื่นบ้างค่ะ แต่ที่จริงหลักๆแล้วเนี่ยเขารักคุณนะค่ะ หวังที่จะสร้างฐานะหรือว่าหวังให้คุณเนี่ยเป็นแม่บ้านศรีภรรยาของเขาค่ะ เพราะเขาดูแล้วคุณเป็นผู้หญิงที่ทั้งหาเงินเก่งค่ะ แล้วก็ดูแลบ้านหรือเป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาให้เขาค่ะ สำหรับในตัวของคุณ คุณก็รักเขานะคะ ค่ะ รักเขาแต่คุณจะอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออก เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูง หรือเป็นคนดูนิ่งๆเฉยๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติก เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเทียบความรักนะ อาจารย์ว่ามันก็ พอๆกันแหละค่ะ เพียงแต่ว่าการแสดงออกของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันค่ะเขาอาจจะมีวอกแวกบ้างค่ะแต่เขาก็ปรารถนาที่จะให้คุณนะเป็น ภรรยาเป็นแม่บ้านของเขาค่ะ แต่คุณรักเขาแต่คุณเป็นคนที่ไม่แสดงออกค่ะ ก็เสมอเสมอกันนะ ค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ ตัวเขา เองนะคะ ดูอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ดูแลคนอื่นค่ะ เป็นคนที่ชอบดูแล แต่บางทีเขาก็เหมือนปล่อยให้คุณ รอคอยเขานะ อาจจะปล่อยให้คุณรอเขา ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยบางทีไม่ได้มาสนใจหรือเขาอาจจะเป็น ในเรื่องของการที่ เขาเองอะค่ะ ยังอาจจะ ติดที่จะรักความสะดวกสบาย หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตในเรื่องของ การกินการดื่มเหมือนกันค่ะ ก็คือถึงจะทำงานหนักค่ะ แต่ก็เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตในแบบฉบับของตัวเอง คือสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นดูแล้วเหนื่อยเฉยๆเหนื่อยๆแต่คุณ คุณก็เป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่ามีจิตใจมีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวเนาะ บางครั้งเหมือนคุณก็รอคอยเขา คุณก็อยากจะเรียกร้องความสนใจคุณรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวอยากให้เขามาพูดคุยมาพบปะ เท่าที่ดูแล้วมาเปรียบเทียบเนาะ อันเนี้ยค่ะ เป็นเหมือนตัวคุณนะคะที่ว่า รักเขามากกว่าค่ะรอเขามากกว่า คบคนกองนี้ก็ ดูแล้ว เราจะเหนื่อยเนาะ ค่ะ พบกับไพ่กองที่3นะคะ อันนี้เป็นตัวเขาเนาะ ที่จริงคนนี้นะคะเขาบอกว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงนะแต่ว่าเป็นคนเลือกนะคะ เลือกต้องคนที่เลือกคนที่เขาเรียกว่าเหมาะสมกับตัวเขา เหมาะสมกับหน้าตาเหมาะสมกับฐานะหรืออะไรก็ตาม แต่เขาก็แสดงว่าเขารักคุณจริงเพราะว่าเขาหวังที่จะเป็นครอบครัวกับคุณ สร้างฐานะ สร้างบ้านสร้างฐานะอยู่ด้วยกันค่ะแต่เขาก็นิสัยลักษณะคนอย่างเงี้ย ก็จะแต่งงานช้าค่ะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ ความอีโก้สูงค่ะลักษณะคนมั่นใจไม่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกมากนัก ตัวคุณ สำหรับคนที่เลือกกองที่3ตัวคุณอาจจะเคยดีค่ะเหมือนผิดหวังเนาะเจ็บช้ำเรื่องความรักมาแต่ก็ไม่สิ้นหวังเนาะ คิดว่ามันยังมีโอกาสที่จะได้เจอรักใหม่ ค่ะ แต่เหมือนช่วงนี้คุณก็ยังรู้สึก อาจจะแบบ อดทนหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะพยายามที่เอาตัวเองอะนะคะให้มันหลุดพ้นจากบ่วงที่ความทรงจำที่มันไม่ดี คุณเป็นคนแล้วคุณเองนะคะก็ยังซื่อสัตย์ หรือว่าหวังที่จะได้เจอรักแท้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามาเทียบกัน ยังถือว่านะคะ คน เขาเนี่ยรักคุณจริงแน่นอนค่ะ คุณเอง ก็รักเขาแต่เลยดูเหมือนว่ามันเหมือนต่างกันต่างโมเมนต์กันไงค่ะคือเขารัก แต่คุณน่ะค่ะเป็นเคยเจ็บช้ำเคยผิดหวังเรื่องความรักทำให้คุณอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจแต่คุณก็ซื่อสัตย์รอเขา ถ้าจะเทียบกันนี่ มันก็เลยเหมือนว่าเขามากกว่าค่ะแต่ว่าจะต้องรอเขานานหน่อยค่ะเพราะคนพวกนี้จะแต่งงานช้าเหมือนกันค่ะ ก็ จบคำทำนายทั้ง3กองนะคะค่ะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามค่ะแล้วพบกันคลิปหน้า